สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบรุ Challenger เรามานั่งกินข้าวนะฮะแล้วก็มาพูดคุยกันดีกว่านะครับเป็นวันสบายๆนะครับเพราะเนื่องจากว่าผมก็เจอเรื่องเซอร์ไพรส์มาเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะแต่ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์ในด้านดีนะ ด้านเลยแหละ <laughs> มันก็มีหลายเรื่องนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยต้องคิดแล้วก็อาจจะต้องแบบเลื่อนคอนเทนต์ที่เราจะต้องถ่ายทำกันออกไปในระยะยาวนะครับแต่คงจะมีกลับมาถ่ายกันแหละนะฮะคงแต่อาจจะไม่ใช่ในภายในเร็วๆนี้นะครับแต่คงอาจจะต้องเป็นแบบอีกสักเดือน2เดือนหรืออาจจะอีกสักเลื่อนลงไปเลื่อนอีกปีหนึ่งก็เป็นได้นะครับเพราะมันก็เจอเหตุการณ์ในหลายๆอย่างนะครับทำให้ผมเนี่ยก็คิดไม่ออกนะครับแล้วก็ใน 3-4 วันมาเนี่ยที่แบบไม่ได้ลงคลิปเนี่ยเพราะว่าเรื่องนี้แหละครับเพราะว่ามันเจอแบบตุ้มตุ้มตุ้มแบบว่าเย็ดเข้เขาเรียกว่าเดอะเรื่องนะครับเดอะเรื่องเข้ามานะ <laughs> ก็เรียกว่างานการไม่ทำนะทำแต่เรื่องนะครับชิบหายมากเลย <laughs> ตักข้าวก่อน คอหมูย่างอร่อย เรื่องแรกนะครับก็หลายๆคนเนี่ยคงได้ดูติดตามในคลิป Challenger เรานะครับแล้วก็ FC บางท่านก็สงสัยนะครับว่าแขกดอยหายไปไหนนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็ถามผมว่าเอ้ยพี่ไม่มีปัญหาอะไรกับแขกดอยหรือเปล่าหรือแขกดอยเขามีปัญหาอะไรกับพวกพี่ไหมทำไมถึงไม่มีแล้วไม่เจอเลยจริงๆเนี่ยเนื้อเรื่องเป็นอย่างนี้นะฮะคือแขกดอยเนี่ยเขามาโทรคุยกับผมแล้วนะฮะว่าแบบเขาเนี่ยมีติดทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับมันเลยทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมาถ่ายงานกับเราได้นะครับแรกๆเนี่ยผมก็คิดว่าเอ้ยเขาน่าจะอำเล่นสักพักหนึ่งเฮ้ยเชื่อเรื่องจริงว่ะมันเลยทำให้ว่าเราเสีย sniper มือดีไป1คนนะครับที่ ยิงคนไม่เคยแม่นนะครับแต่อากาศกับบังเกอร์เนี่ยโอ้โหแม่น 100% เลยนะครับไม่รู้ผมเอามาเป็น backline ในทีมได้ไง <laughs> เราก็ได้เสียสหายศึกนะครับก็เสียพี่เสียเพื่อนไปหนึ่งท่านนะฮะมันก็เลยแบบทำให้ผมเนี่ยก็แบบโอ้โหแขกพอแขกไม่อยู่ปุ๊บงานผมก็ยากกว่าเดิมนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่ได้พีทเนี่ยมาช่วยงานแทนแขกนะฮะก็ยังถือว่าแบบอย่างน้อยเสียไป1คนแต่ก็ได้อีก1คนมาทดแทนก็ถือว่าดีนะครับแต่ก็ไม่ดีอย่างหนึ่งก็คือเราก็เสียเพื่อนที่เราทำ Challenger มาตั้งแต่ต้นเลยเนาะตั้งแต่ต้นยันจนจบนะครับก็เราก็อยู่กับแขกดอยกันได้แค่นี้นะครับแต่มีเวลาว่างเดี๋ยวแขกเขาก็คงอาจจะแวะมาหาบ้างเลยครับแต่เขาก็ขอที่จะปลดประจำการตัวเองออกไปนะฮะซึ่งปืนของเขา ก็อยู่นี่นะครับเดี๋ยวหยิบให้ดูนี่นะฮะหลักฐานนะครับว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับผมนะแต่ปืนเขายังอยู่นะครับซึ่งออกไปแล้ว CEO ฝากดูแลปืนผมด้วยนะเหมือนประมาณแบบ ฝากดูแลลูกเมียข้าด้วย <laughs> นี่ฮะก็ปืนแข่งนะครับก็ยังอยู่กับผมนะครับเขาก็ให้ผมมาดูแลให้นะครับก็เป็น มือ sniper ที่ดีคนหนึ่งนะครับแล้วก็เสียไปแล้วนะแต่หลายคนเนี่ยถามผมนะครับว่าจะรับลูกทีมเพิ่มไหมจะรับอะไรเพิ่มไหมนะครับซึ่งผมตอบนะตรงนี้นะครับว่าผมยังไม่รับเพิ่มนะครับถึงผมจะรับเพิ่มผมจะเป็นคนที่เข้าไปชวนเองนะครับไม่ต้องมาหาผมนะไม่ต้องมาสมัครนะผมจะเป็นคนที่เดินไปหาท่านเองนะครับว่าเอ้ยมาอยู่กับทีม Challenger ไหมอะไรอย่างงี้นะก็คงหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยโชคดีมาอยู่กับ Challenger อีกหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเหี้ยโชคร้ายว่ะมาอยู่ทีมหาเหวกระเลวกระลาดอะไรเนี่ย <laughs> ส่วนเรื่องต่อมานะครับก็ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์เนาะที่ว่าทำไมเนี่ยคอนเทนต์มันดูแบบจำเจมันดูเดิมจังทำไมถ่ายคลิปน้อยจังทำไมบางวันเนี่ยเอ้ยลงคลิปรัวๆนะครับซึ่งในตรงจุดนี้เนี่ยผมก็อยากจะบอกนะครับว่าด้วยคนที่เราหายไปเนาะแล้วก็ติดภารกิจต่างๆนานาแล้วก็มีเรื่องไม่คาดคิดอย่างนายช่างนี่ก็ติดงานส่วนตัวของเขานะครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่มาถ่ายงานกับ Challenger เราได้นะครับแต่เขายังอยู่ใน Challenger เขาไม่ได้ออกนะคือเขาบอกว่าเอ้ยช่วงนี้เขาโดนสั่งย้ายงานก็เลยแบบว่าอาจจะต้องแบบหายตัวไปสักพักนึงนะฮะแต่ก็คงเดี๋ยวก็คงกลับมานะครับแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขากลับมานะครับแต่ว่าอาจจะหายไปในช่วงหนึ่งนะฮะส่วนแบ็คเฟอร์นะครับส่วนแบ็คเฟอร์ช่วงนี้เขาก็คุยกับผมเหมือนกันว่าติดภารกิจเหมือนกันนะครับซึ่งหลายๆคนช่วงนี้เป็นหาอะไรไม่รู้นะแบบเอ้ยโดนโยกงานเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เป็นนั่นทำให้ผมที่แบบโอ้ไอเฮียเอ้ยคืออะไรมันจะบทมันจะแกล้งเราก็แกล้งนะบทที่แบบแม่งจะดีก็ดีบทที่แบบแม่งจะเฮี้ยก็คือเฮี้ยเลยนะครับแต่ก็เราก็ต้องมาคิดปรับระบบกันใหม่นะครับว่าเอ้ยวันนี้เราถ่ายอะไรจากคอนเทนต์ที่ว่าเฮ้ยผมคิดว่าผมจะทำตรงจุดนี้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 ไอ้โปรเจกต์จุดแต่ละจุดเนี่ยเราต้องปัดแล้วก็เลื่อนออกไปนะครับแต่ว่างาน CDC ที่จะถึงเนี่ยเราจะมีไปถ่ายกันอยู่นะเราจะมีไปถ่ายเดินเล่นกันอยู่นะครับก็ไปเจอกันได้ผมก็จะไปกันวันเสาร์ไปงาน CDC วันเสาร์นะครับก็ไปเดินเล่นกันวันเสาร์นะครับ หาบรรยากาศดีๆนั่งกินข้าว ก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้สมองเรารู้สึกแบบปลอดโปร่งนะฮะเขาเรียกว่าลองเปลี่ยนมุมบรรยากาศ อะไรกันนิดนึงเผื่อเราอาจจะคิดอะไรไอเดียอะไรออกนะครับ ถือว่าจัดว่าแจ่ม ก็ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์เนาะจะเป็นคอนเทนต์ที่ว่าทำไมผมไม่ไปเล่นสถานที่อื่นบ้าง แล้วทำไมผมถึงเล่นแต่ใน indoor ทำไมไม่เล่น outdoor บ้างทำไมถึงไม่เล่น milsim บ้างนะครับใจจริงเนี่ยคือผมเนี่ยอยากจะเล่นนะไม่ใช่ว่าไม่อยากเล่นผมอยากเล่นมากนะครับแต่ว่าปืนผมเนี่ยมันไม่พร้อมที่จะไปลง outdoor และลง milsim นะครับเพราะปืนผมเนี่ยแรงอยู่ที่330นะครับคือ330เนี่ยถามว่ายิงได้ไหมจริงๆเนี่ยมันยิงได้นะครับแต่ผมกลัวอย่างเดียวแหละว่าประสิทธิภาพที่เอาไปลง outdoor เนี่ยมันจะไม่เหมือนใน indoor มันอาจจะต้องแบบเฮ้ยมีลมเปลี่ยนวิถีกระสุนบ้างอะไรพวกนี้บ้างนะครับซึ่งปืนผมเนี่ยก็เอามายิงนะก็ยิงได้เพราะว่าปืนผมเนี่ยสร้างมาเพื่อเล่นใน indoor เท่านั้นนะครับส่วน outdoor เนี่ยผมก็ จะรอปืนMTW นะครับรอปืน MT ได้ MT มาเมื่อไหร่เนี่ย HP ระบบ HPA มาเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยผมจะไปเล่นให้ดูนะครับว่าเอ้ย outdoor เป็นยังไง milsim บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวจะไปลงเล่นให้ดูกันนะครับคืออยากจะตอบรับเสียงเรียกร้องของทุกคนนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะคนใดคนหนึ่งหรืออะไรอยากจะตอบรับเสียงเรียกร้องทุกคนนะครับที่อยากเห็นว่าเอ้ยอยากเห็นเราลง milsim บ้างอยากเห็นนู่นเนี่ยเราพาไปให้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้เราขอฟาร์มแล้วก็ทำMTW ก่อนนะครับก็ถ้าเกิดใครท่านใดสปอนเซอร์ใจดีแถวๆนี้แล้วก็ ให้สนับสนุนพวกเราได้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้หน้าด้านขอนะคือขอเลยแหละเพราะว่าไม่มีอะไรจะทำแล้วจริงๆ <laughs> ก็นั่นแหละครับคือหลายๆคอนเทนต์ก็ต่างๆนานานะครับเราไม่ได้ปัดของทุกท่านทิ้งนะครับแต่แค่ว่าเรายังไม่มีเวลาที่จะมาทำให้เขาเรียกว่าไม่มีเวลามาตอบสนองให้นะครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเรื่องของงานแต่ละคนเรื่องปัจจัยต่างๆนานาทุกอย่างนะครับมันเลยทำให้ทีมเราเนี่ยว่างนะครับแต่อาจจะมีว่างบางคนว่างวันนี้บางคนว่างวันนี้แต่หาวันที่แบบตรงกันครบกันเนี่ยทั้งทีมเนี่ยยากมากนะครับมันก็เลยเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมเนี่ยมันเลยคอนเทนต์บางคอนเทนต์เนี่ยเลยไม่ได้ถ่ายอะไรพวกนี้นะครับแต่ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆที่จะเข้ามานะครับที่จะมาถ่ายทำกันให้นะฮะก็ผมว่าวางแผนก็จะมี ทัวร์อยู่ถ้าได้ปืน HPA มานะหรือว่า MTW เนี่ยผมก็จะทัวร์ทุกสนามทั่วประเทศไทยอยู่นะครับว่าแบบเอ้ยสนามที่เห็นมีสนามที่ชุมพรบ้างมี อะไรนะเพชรบุรีใช่ไหมมีเชียงใหม่ใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะครับคือตั้งใจว่าจะไปทัวร์เล่นทุกที่นะครับแล้วก็จะไปเก็บบรรยากาศนะฮะก็เรียกว่าตลอนทัวร์เนาะ นี่แหละครับคือสถานการณ์ปัจจุบันของ Challenger ของเรานะครับก็ ด้วยความที่ YouTube ตอนนี้ก็แบบไม่รู้เป็นอะไรนะหักชั่วโมงถ้าเกิดชั่วโมงผมครบ 4,000 ชั่วโมงเมื่อไหร่เนี่ยอันนี้แหละผมสามารถทำกับ YouTube ได้อย่างจริงจังนะครับทุกวันนี้ก็จริงจังกับมันนะแต่ว่าผมไม่ได้เม็ดเงินจาก YouTube ผมไม่ได้อะไรจาก YouTube เลยเนี่ยซึ่งมันเลยเป็นเรื่องยากนะครับที่ทำให้ผมเนี่ยไม่มีกำลังทรัพย์นะครับหรือไม่มีกำลังทุนเนี่ยเอาทีมงานของผมเนี่ยมาทำกันได้อย่างเต็มที่นะครับมันก็เลยอาจจะต้องแบบรอวันรอเวลาอย่างเงี้ยแหละนะครับถ้าเกิดเราได้ เปิดรายได้จากทาง YouTube ได้เมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับแล้วก็จะได้มีคอนเทนต์ใหม่ๆแล้วก็สิ่งที่ท่านผู้ชมเนี่ยอยากเห็นนะฮะเราก็จะทำการตอบรับให้ได้จากทันทีนะครับอยากให้เห็นแบบพวกเราเนี่ยทำคลิปอะไรออกมาดีๆนะฮะหรืออยากจะเห็นอะไรแบบที่ดีกว่านี้นะครับก็อย่าลืมนะฮะก็กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับก็จะเป็นแบบอีกหนึ่งกำลังใจนะทำให้พวกเราเนี่ยทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็จะมีคอนเทนต์ใหม่ๆนะฮะเกี่ยวกับอะไรเนี่ยเราก็จะมาทำให้ทุกท่านได้ดูและได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรนะฮะก็มานั่งกินข้าวแล้วก็มานั่งคิดไอเดียเล่นๆนะครับว่าเอ้ยเราจะทำยังไงต่อไปดีนะครับ ก็ตามนี้แหละครับก็มาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับบ๊ายบายนะฮะก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับก็คงมีคอนเทนต์สนุกๆอะไรพวกนี้มาให้ท่านได้รับชมกัน นะฮะก็อย่าลืมครับติดตามกันด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันครับผม